ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหวยนานาของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ใครที่ขอไว้ สอง ตัวบน สอง ตัวล่างนะคะ หลักตรงแล้วก็โต๊ดเนาะ รอบนี้จะเป็นรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รอบที่ ยี่สิบเอ็ด ของวันนี้วันที่ สิบแปด เนาะ สิบแปด พฤศจิกายน สูตรนี้ สิบ รอบนะคะ สิบ รอบ วิธีการคิดก็ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ วันนี้สายแล้ว เดี๋ยวนานาไม่ทันนะคะ เบรก สิบห้า นาที ก็สูตรของเราจะมีอยู่ว่าใช้ สอง ตัวล่างบวกกัน แล้วก็บวกกับหลักหน่วยบนนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่า มาดูซิ อันนี้ก็จะได้เป็น หกบวกหกบวกสาม เนาะ หกบวกหกเท่ากับ สิบสอง สิบสองบวกสาม เท่ากับ สิบห้า แล้วก็บวกลบห้าแต้ม บวกลบห้าแต้มของเราก็จะคิด อ่า ซ้ายลบห้าแต้ม ขวาลบ ขวาบวกห้าแต้มนะคะ อ่า เฉลยเลย อันนี้ก็จะมีอยู่ว่าบวกลบได้ สิบห้า เนาะ อันนี้ลบห้าแต้ม อันนี้บวกห้าแต้ม ก็จะได้เป็น อันนี้ตั้งแต่ สิบ ถึง ยี่สิบ เนาะ เราก็จะใช้ สิบ ถึง ยี่สิบ มาเป็นการแทงนะคะ อันนี้สรุปแล้วรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงรอบที่ สามสิบ ก็จะเข้าอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ หก เจ็ด เข้าอยู่ เจ็ด รอบนะคะ เข้าอยู่ เจ็ด หาง อ่า โอเคนะคะ ใครไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะคะ หรือจะเข้าไปดูในเพลย์ลิสต์ของนานานะ ก็จะมีเข้า สิบห้า สิบหก หนึ่งหกหกหนึ่ง เนาะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครขอฮานอยไว้แล้วก็รัฐบาลไว้ก็เอาไว้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวนานาทำให้นะคะ วันนี้เดี๋ยวไม่ทันนะคะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ